ตะเลงตะเลงตะเลง
หยุด
ฮะ
เจ้ามาบุกรุกมณฑลกล้วยข้าได้ยังไง
ข้าจะมาเอากล้วย
ข้าไม่ให้
โอ้โอ้กล้วยฉาบ
กล้วยฉาบกล้วยฉาบวันนี้เรามีทุน123 บาท
ก็สามารถเอาไปทำกำไรทำอาชีพขายได้กำไรเกิน4เท่าตัวกับเมนู
กล้วยฉาบตลาดแตก
แต่วันนี้เราไม่ได้ทำไปขายแต่เราจะทำไปแจกฟรีฟรีเตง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 
หิวหวีไป
หิวหวีมากล้วยกี่หวี
5 หวี
50 บาทแต่เรา
ฟรี
ทำไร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 ไป
ฟานฟานฟาน
เอ้าฟาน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 
ทุกวันกล้วยฝานบางๆนะ
ส่วนรักคุณไม่เจือจางเลย
ฮันแน่โอ้โหลงเทลงทอดนะครับน้ำมันใช้2 ขวดนะครับ
ก็คือ2 ลิตร52 บาทเราเดินมาที่หลังบ้านอาเราเลยชื่อตะยามมาหานี่เลยคุณดู
หาใบเตยมาดิโอ้โหสงสารใบเตยเนาะ
หมดทุกต้นเลยต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้
ต้นใหญ่ๆกอใหญ่ๆหน่อย
ต้นนี้
โอ้โห
นี่
นี่
ชูไป
เราเก็บฟันใบเตยนะใบเตย
อาสยามจากบ้านอาเรา
น้ำมันร้อนแล้วนะครับใส่ใบเตย
โอ้ยกินหอมเลยอาม
โอ้กินหอมเลย
สุดยอดสุดยอดสุดยอดเป็นพ่อครัวต้องทอดได้ทุกสิ่งแต่ทอดทิ้ง
อย่าไปทำฮันแหละโอ้โหนี่เราเอาออกนะพอน้ำมันเราหอมแล้ว
เราทอดทิ้งนะ
เราเอา
ทอดทิ้งใบเตยได้
ทิ้งใบเตย
แต่ถ้าความรักคุณจะไปทอดทิ้งใครเอางี้ดีกว่า
ลงทอดน้ำมันหอมแล้วเราก็เอาใบเตยที่เราทอดเนี่ยลงออกไปทิ้งนะครับเอาออกได้เลยนี่
ขั้นตอนต่อไป
ลงเทลงทอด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 เอาเทลงทอด
เพื่อให้มันกรอบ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 คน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 
คุณดู
ทุกวัน
นี่ดูความเหลืองสวยงามนะขนาดยังไม่สุกกรอบนะ
เหลืองทองอารามนะ
อุ้ยโอ้โห
ผมเห็นแล้วแบบเหมือนแสงจันทร์นวลพ่องนภาแผ่วผ้านางทองเมื่อมองแล้วมันดูกรอบกรอบ
แน่โอ้โห
มันเหมาะกับสถานการณ์ช่วงนี้
ช่วงนี้กล้วยดกมากหลังบ้าน
ไม่รู้ไปทำอะไร
โอ้โห
เมนูนี้
เมนูนี้
นักแหล่เอามาทำอันเนี้ย
มาทำงี้เลย
สร้างรายได้ได้ด้วย
ได้ด้วย
ต้นทุนน้อยๆเนาะ
แบบนี้เขาเรียกว่า
ได้ที่แล้วไม่ใช่ที่ธรรมดา
ที่ไหนครับ
ที่รัก
ฮันแน่
โอ้เบบี้ที่รักที่รัก
โอ้โหได้ที่นะครับเอาขึ้นมาเสด็จน้ำมันนะครับเราไปพักไว้มันจะกรอบกรอบเลยนะ
พักก่อน
พักก่อนเอาขึ้นไปพักให้มันเย็นนะมันจะกรอบ เสด็จน้ำมันนะนี่นี่โอ้โหดูคุณดูดินี่ในนี้เนี่ยสวยเลยนี่นี่ครับเดี๋ยวเอาไปพักให้เย็นตัวให้มันกรอบกรอบกันเลยดีกว่าไปครับ น้ำตาลทราย
1 กิโล21 บาท
ลงเทลงทะ อันนี้เราแบ่งเป็นครึ่งกิโลนะทำล็อตแรกก่อนทำทีละครึ่งกิโลเพราะว่าอย่ามันเต็มกระทะเราแบ่ง
ต่อไปครับ รักเราอย่าให้โรยลาแต่เราต้องโรย
โรยเกลือครับครึ่งช้อนชา น้ำเปล่าครึ่งถ้วยใส่ลงไปเลย
แต่ถ้าทำ5หวีก็น้ำเปล่า1ถ้วยไปเลย
เราเคี่ยวน้ำตาลให้ละลายเข้ากันก่อนนะครับ
เคี่ยวน้ำตาลให้ละลายเข้ากันเหมือนเธอกับฉันที่เข้าใจ
เคี่ยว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 เข้าไปให้มันเคี่ยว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 เข้าไปให้มันเคี่ยวนะ
มันเคี่ยวนะ
เคี่ยวให้มันได้ที่นะ ตอนนี้มันเริ่มเดือดร้อนขึ้นมาแล้วนะ
เฮ้ยเดือดร้อน
เดือดร้อน
โอ้ยเดือดร้อนแล้วเหรอ
เดือดร้อนที่จะเสียตังค์ซื้อกล้วยเรากินเลยไงครับ
โอ้โหเพราะว่าทำแล้วขายดี
ขายดีเดือดร้อนเลยเดือดร้อนเงินในกระเป๋าน่ะโอ้โหกล้วยมาเร็วกล้วยมาเร็วเร็ว
ทำไม
ได้ที่แล้วครับ
เราต้องทำไง
เคี่ยวที่ฉาบกล้วยลงไปเลยโอ้โหนี่
อันนี้คือเราจะไปฉาบนะครับ
ฉาบนะ
ว้าใส่ไปหมดนี่เลยวิธีการฉาบ
พอเคี่ยวได้ที่แล้วเนี่ยเราก็เอามาคลุกเคล้าฉาบไปเข้ากันอย่างนี้นะ
แล้วคุณฟังเสียงดิมันกรอบขนาดไหนอะ
คุณดูนี่นี่
แกรบ
เก็บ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 
เสียงมันไม่ดังแกรบมันดังไงอาม
กรอบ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 
โอ้โห
นี่คุณดูนี่
ชาวบ้านเรียกว่า ดีนักแหล่กินเข้าไปเวลาคุณกินกล้วยฉาบมันจะมีไงมันจะมีเค็มเค็ม
เค็มเค็มหวานหวาน
โอ้โหดีนักแหล่อันนี้สูตรแบบโบราณโบราณถ้าเราอยากจะ adapt ทำไง
เราก็ไปใส่ผงปาปริก้าหรือผงหม่าละผงตามใจผงต้มยงต้มยำ
แล้วแต่ผงเลย
แล้วแต่ผงเลย
แต่ผงที่มันหวานที่สุดผมรู้ว่าผงอะไร
ผงรักคุณ
ฮะแหละ
โอ้โหกล้วยมาแล้วครับ พี่หมื่น
อาเทเลยครับ น้องแผน
กล้วยหมูเนี่ยเรานี่นี่คุณดู
เขาเรียกบะเรียบบะเพียบ
บะเพียบบะเพียบ
บะเทิมบะเทิมโอ้ยดีนักแล้ว
โอ้โห
แบกตะกร้าเอากล้วยไปห่อแจกฮะแน่
ฮะแน่
ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดคือการ
ชิม
โอ้โหคุณดูนี่ต้องกางร่มเลยนะ
โอ้โห
เพราะเดี๋ยว FC มา FC วัวเราฝนตกมาเลยนะ
โอ้โหเสียงกระหึ่มกระห้ามกันมาเลย
โอ้มาร้องหน้าบ้าน
มาเรียกกันเลย อาม
เอิด
อาม
เอิด
อาม
อึ้งอ้าง
อึ้งอ่างอึ้งอ่างมารอเราเลย
เอากินก่อนเถอะ
กินก่อน
เดี๋ยวเราไปแจกนะ
อันนี้กล้วยฉาบ
มา
เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ดูโอ้โหคุณดูนี่ความทอดแห้งๆกรอบๆน้ำตาลเกาะแบบริ้วๆสวยๆ
โอ้โหบรรยายแล้ว
ดูน้ำตาลเกาะเป็นสีขาวนวลผ่องกับเกาะกับตัวกล้วยที่เหลืองกรอบ
โอ้โห
เคี้ยวเข้าไปเนี่ยมันกรุบกรอบกรุบกรอบ
มันเขาเรียกว่าดีนักแล
มันมีรสหวาน
แล้วมันเจริญหูเจริญตาและเราหยิบขึ้นมาไหม
เราหยิบขึ้นมา
โอ้โหโบราณโบราณ
คุณดู
ของโบราณโบราณทำไงครับลงท้องปะ
โอ้โห
คุณเนอะ
คนเนาะโอ้โห
แล้วมันแบบ มันเค็มๆมันหอมหอมของกล้วย หยุดได้ไหม
มา
หรือว่าคือ เฮ้ยมันเริ่มมันเนอะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยไม่เตรียมไม่เตรียมด้วยไม่เตรียมด้วย กินแล้วยังไง
สดชื่น
สดชื่น
มันเที่ยว
สด
มันเที่ยว
ลงสดชื่น
มันเที่ยว
ทำไมไม่เตรียมทำไมลุงเราไม่เตรียม
ไม่เตรียมเลย
เราไม่ได้ทำขายแต่เราจะทำไปแจกฟรี สดชื่น
มันเที่ยวโอ้โหสดชื่นมันเที่ยว
สดชื่น
มันเที่ยว
ไปแจกเถอะ เสร็จแล้วครับวันนี้ทำได้
50ห่อครับ
ต้นทุน123 บาทเอาไปขายสักห่อละ10นี่ได้500
กำไร4เท่าตัวเลยดิ
แต่วันนี้ก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ของเอิร์ธอาร์มสูตรสร้างอาชีพคือเราจะทำไปแจก
ฟรี
ไปครับไปเลยจอดก่อนเร็ว ด้านจุดเขาเรียกจุดตรวจความอร่อย แล้วก็เอากล้วยฉาบไปกินฟรี โอ้โหนี่ตะกร้านี่พอดีเลยนะแล้วเราจะวางเอาไปตะกร้าอย่างนี้เลยครับนี่รถน่ารักมากเลยเราจะตามเขาไปนะครับ
ผมเมื่อกี้ผมเห็นซอย
อุ้ย
ซอยเมื่อกี้มีเด็กๆเยอะ
คุณเห็นซอยเหรอเข้าซอยเลยไป จ้า
โอ้โห
เร็ว เร็ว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 มาเร็วเข้าไปเลยเขาเรียกขนาดนี้ไปคนละอัน คนละอันขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เขานี่คนนี้เขาเรียกเลยมา
นี่เด็กสุดแล้วนี่เด็กสุด
นี่เขาบอกว่าจะเอากล้วยฉาบมาแจกเด็กเจอเด็กแล้ว
เจอเด็ก
เด็กสุดอยู่นี่
เด็กสุดเด็กสุดเด็กสุด
บ้านมีเด็กกี่คนบ้านมีเด็กกี่คน
บ้านอยู่ข้างใน
อ๋อเอาอีกเลย
เผื่อได้เผื่อได้
สี่อันนะ
ได้ดิ
โอเค
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ไปต่อ
ไปต่อนะ
ขนมมาฝากกล้วยฉาบฟรีมา
เรียบเลยฉาบแล้ว
เฮ้ยฉาบแล้วไม่เห็นเรียบ ไม่เห็นเรียบ
ตัดผมเสร็จใช่ไหมครับ
รับกล้วยฟรีไปกินด้วย
โปรโมชั่นของร้านนี้คือตัดผมเสร็จได้กล้วยฉาบ
รับกล้วยฉาบไปเลย
ครับครับ
สวัสดีครับ
สดชื่นเฉย
ชื่นเฉย
นี่เคยดู
เลยดูเลย
ร้านนี้มีโปรโมชั่น ตัดผมเสร็จได้กล้วยฉาบ
จะมาวันนี้นะ
วันอื่นไม่มีแล้ว
อื่นมีแล้ว
ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สดชื่นเฉยนะ
เฉย
สวัสดีครับ เอากล้วยฉาบกล้วยฉาบมาแจก เอากล้วยฉาบมาแจก อ๋อ นี่ก็เคยเห็นตัวจริงวันนี้ทุกวันเคยเห็นตัวปลอม ตัวปลอมนี่เห็นที่ไหน
ดูทุกวัน
เราจะต้องไปจัดการตัวดูทุกวันใน YouTube ด้วย
โอ้เลยอันนี้กล้วยมาฉาบกินเล่น
กล้วยฉาบ
เพิ่งทำมาเสร็จร้อนๆเลย
ขอบคุณค่ะ
ครับนี่เมื่อกี้แอบเห็นแล้วเราขับผ่านไป
แต่เรากลับมา
พี่ติ๋มเขาทักไงไอ้นั่นไงเอิร์ธอาร์ม
เอิร์ธอาร์มเคยดูใช่ไหม
ดูประจำเลยแหละไม่ใช่ว่าเคย
โอ้สุดยอดเอาไปก่อนนะครับ
ไปก่อนครับครับ
เขาบอกว่าเวลาดูเราแล้วอารมณ์ดีเหรอ
อารมณ์ดี
จะหัวเราะเหรองั้นเราจะทำให้เขาหัวเราะหนึ่งทีสามสี่
ฮ่าเล่โอ้โห นี่ไงแอบขำกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บอยู่เนี่ยโอ้
คำว่าฮันแน่ก็ทำให้คนมีความสุขได้โอ้เราดีใจจริงๆสวัสดีครับอยู่กี่คนเนี่ย
เจอที่เฟซ
นะ
เจอในเฟซ
บ่อยนะเจอพวกเราเอิร์ธอาร์มอุ้ยพี่เอิร์ธอาร์มเจอในเฟซบ่อย
วันนี้เจอกันหน่อย
นี่ครับ
อันนี้ครับลูกน้องเต็มเลยนะ
มีเด็กปะเอาไปอีกครับ
ผมครับ
เจอเอิร์ธอาร์มบ่อยนะ
เจอในเฟซ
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 แต่นี่วันนี้เจอกันแล้ว
เจอกันแล้วสวัสดีครับ
ขอให้เราชื่นทำอะไรนะทำนาเหรอทำนางั้นเราจะเอากล้วยฉาบมาเป็นกำลังใจโอ้สวัสดีครับทำอะไรอยู่
เก็บขยะครับผม
เก็บขยะแล้วนี่คือเก็บกล้วยไปด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
เก็บกล้วยไปด้วย
สบายใจเลยนี่นี่ทำอะไรครับสวัสดีครับเฮ้ยนก
อุ้ยนกน้อย
นกน้อยนี่ไง
มันหล่นมาจากไหน
ที่นี่เอิร์ธเอ้ยอาร์มเอ้ยเพียบเลยอ่ะ
มันลงมาจากไหนเนี่ย
หล่นมานะ
หล่นมาแล้วแม่ไม่รับอ่ะ
บรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติตรงนี้เขาเรียกวัดอะไรวัดลูกกระทิงมาหากาแฟบุญคุณอยู่ตรงนู้นนู่นแล้วที่คุณเห็นเนี่ยสดๆเรามายังไม่รู้เลยเขาทำอะไร
ใช่ครับมาเจอพอดี
เลยเหรอเพราะฉะนั้นเรามีกำลังใจมามอบให้
กล้วยฉาบ
กล้วยฉาบ
ครับชื่นใจนะ
นี่มีมาเอามาเอาคนละอันเอาไปขอให้สดชื่นไปครับนี่อาร์มคุณข้ามนี่เลยวันนี้เขามาดำนากันนะตรงนี้นะครับถ้าคุณจะมาเที่ยวได้เลยที่วัดลูกกระทิงมหากาแฟบุญสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับ
เนี่ยเอากล้วยฉาบมาฝาก3คนนะ
เอาไว้ตรงนู้นก่อน
นี่วางไว้ไหนดีครับวางตรงไหนก็ได้อย่าให้มดขึ้น
เอิร์ธมีเสียงเอิร์ธ
นี่วางตรงนี้
มีเสียงตรงนู้นอีก3นะ
ตรงนู้นอีก3
โอ้ยน่าพอนะ
เดี๋ยวเราจะให้อาร์มเนี่ยเดินนำนาเดินไปตรงนู้น
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปฝั่งนู้นเขาบอกอีก2เราเดินข้ามไป
ฝั่งนู้นบอกอีก3แต่ไม่พอ
ไป
2 2
2เพราะว่ามีแค่2แล้วแหละ
ก็หมดแล้วพอดี
โชคดี
พอดีเลยพอดีเลยผมเลย
ครับนี่ขอให้สดชื่นนะครับ
สวัสดีครับ
สดชื่นครับเดี๋ยวนั่งปิดรายการตรงนี้เลยอาร์มก่อนกลับตอนนี้เราอยู่ที่วัด
หุบกระทิง
เราจะให้น้องๆปิดคลิปเราจะให้กินดูว่าเป็นรสชาติเป็นไงเอากิน
รู้จักปะกล้วยฉาบ
กินอยู่แล้ว
รู้จักไหม
กล้วยฉาบหยุดไม่ได้ใช่ไหม
อร่อยนี่อร่อย
สุดยอด
โอ้โห
นะ
อันนี้ไม่เตรียมนะ
ถ้าใครอยากมาเที่ยวมาเที่ยวได้เลย
ที่วัด
หุบกระทิง
มีตลาดลมสัก
และ
กาแฟมหากาแฟบุญ
ตรงนี้มาเที่ยว
เลยมีวิว
ได้เลยว่าดีนักแลนะสำหรับใครนะครับถามมาเลยว่าอยากดูรายการเอิร์ธอาร์มสูตรสร้างอาชีพดูได้ที่ไหน
Facebook YouTube Tagple ครับ
ดูตรงไหนคุณบอกชัดสะกดให้ผมฟังด้วยสิ
Facebook YouTube Tagple ครับ
สะกดยังไง Tagple
TAGPLE ครับ
สำหรับวันนี้นะครับอยากจะกล่าวว่าสดชื่นมันเคี้ยวสดชื่นมันเคี้ยวสดชื่นมันเคี้ยวสดชื่นมัน ไปเร็ว ครับสวัสดีครับข้างบนนู้นข้างบน
สวัสดีครับ
นี่เขาบัดดีเรา
พี่ดูอะไร
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาเที่ยวเหรอหลายรอบ
ครับ
ที่เห็นออกทีวี
ได้จ้านี่
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ต้นชื้นขอให้ต้นชื้น
สวัสดีครับ
นะครับ ต้นชื้นขอให้ต้นชื้นครับ
ติดตามรายการที่
สุดยอด ต้นน่ะ
นั่นแหละ
โอ้ยคุณทำใส่กล้องอีกทีหนึ่งนะ
พี่โอ๊ตสดชื่นพี่อาร์มหมันเคี้ยวค่ะ
นั่นแหละ
อร่อย
แซ่บอีหลีหุยหุยแซ่บอีหลีเหรอผมใส่พริกไปไง
นะ ไม่ใช่
แซ่บเลย ไปก่อนนะครับเดี๋ยว
สวัสดีครับ